ตอนที่หนึ่งอัจฉริยะตกอับได้เดินทางมายังดินแดนที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ จากแผ่นดินที่ชื่อว่าโลกนี่ไม่มีแม้กระทั่งเวทมนต์หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีอะไรเลยนี่มีเพียงสิ่งเดียวที่ผู้คนล้วนแสวงหานั่นก็คือพลังลมปราณเฉพาะผู้ที่มีพลังที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะสามารถอยู่รอดในที่แห่งนี้ได้ ระดับพลังของที่นี่แบ่งออกเป็นปราณแห่งยุทธนักยุทธคุรุยุทธมหาคุรุยุทธยอดยุทธราชันยุทธมหาราชันยุทธปรมาจารย์ยุทธเซียนยุทธยอดเซียนยุทธกึ่งเทพยุทธเทพยุทธและสูงสุดที่เจ้าจักรวาลยุทธผู้ใดที่มีพลังถึงระดับเจ้าจักรวาลยุทธจะเป็นผู้ที่อยู่เหนือกฎบัญญัติทั้งปวงและอยู่เหนือผู้คนทั้งหมดในโลกใบนี้ ที่นี่ก็คือโลกแห่งการต่อสู้ ผู้ที่จะสามารถได้เป็นยอดยุทธจะต้องทำให้ผู้อื่นจดจำและเป็นที่กล่าวขานให้ได้เสียก่อนข้านั้นไม่สามารถเป็นเฉกเช่นบุคคลเหล่านั้นได้ เฮ้ย ถ้าข้าแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ก็คงจะดีสินะ อาจารย์ที่เป็นยอดยุทธนับวันก็ทิ้งหาได้ยากนัก เมื่อใดกันที่ข้าจะกลับมาแข็งแกร่งได้ดังเดิมเกิดอะไรขึ้นกับข้ากันนะจู่ๆเมื่อสามปีก่อนพลังลมปราณของข้าก็หายไปอย่างสิ้นเชิง แฮ่แม่นาง ไปเล่นกับพวกข้ากันเถอะเฮ้ยไอ้พวกเวรเอ้ยถ้าอยากเล่นกันทำไมไม่ไปเล่นที่ไกลๆกันเล่าเฮ้เฮ้ไม่นะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บชาติก่อนข้าทำเวรทำกรรมอะไรนี่ไหมเนี่ย
ได้โปรดช่วยข้าด้วย
ไอ้บ้าเอ้ยแต่มีคนมาอยู่แถวนี้ซะได้ หืม เอ๊ะนั่นมันชุดของตระกูลเซียวนี่นะหืม มันจิตสังหารพวกเจ้าจงปล่อยแม่นางผู้นั้นไปซะ หากขัดขืนชีวิตของพวกเจ้าจะหาไม่ท่าทางแบบนั้นมันอะไรน่ะ หัวหน้าเรารีบหนีกันเถอะเอผู้ที่นิ้วเช่นนี้ยิงพยองแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากตระกูลเซียวนั่นแหละข้าเกือบจะหลงเชื่อลูกไม้ตื้นๆของแกแล้วหากข้าไม่เห็นป้ายชื่อนั้นซะก่อนข้าคงจะกลัวเจ้าจนหัวหดไปแล้ว เซียวเหยียนสุดยอดตัวตลกแห่งตระกูลเซียว ฮ่าฮ่าเอ๋เหตุใดทำไมชื่อเสียงของข้าจึงได้ดังกระชอนเยี่ยงนี้แกนี่มันช่างเป็นความอัปยศอดสูของประมุขเซียวซินี่กระไรสงสัยพวกข้าต้องดูแลแกให้ดี เพื่อประมุขเซียวจะได้หมดห่วงสักที นี่แกคิดว่าแกเป็นใครอะฮะคิดจะเล่นเป็นบทพระเอกหรือไงช่างน่าขันยิ่งนัก <laughs> ตายซะเถอะไอ้ขยะโสโครก
ฮะ ไม่นะ
แม่นาง รีบหนีไปเร็วเข้า แฮ่แม่นางจะรีบหนีไปไหน
ได้โปรดปล่อยข้าไปด้วยเถอะ
เล่นเป็นบทพระเอกนักใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้แกเอง แม่นาง เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ได้ แต่ก่อนข้าจะปล่อยแม่นางไป ข้าอยากจะให้แม่นางช่วยอะไรข้าสักอย่างหนึ่งเสียหน่อยหนึ่ง แม่นางช่วยสร้างความทรงจำดีๆ ให้แก่พระเอกของแม่นางหน่อยเซ่ เอาเลย ฟาดมันให้ด้วยความรักไปเลย แม่นาง เจ้าจะชักช้าทำไม รีบลงมือได้แล้ว ก่อนที่ข้าจะ เอ๊แต่จะว่าไป หน้าตาแม่นางก็งดงามยิ่งนัก แต่ข้าอยากจะช่วยทำให้แม่นางงดงามยิ่งขึ้นไปอีก
ข้าขอโทษ ได้โปรดให้อภัยแก่ข้าด้วย
นี่แหละคือกฎของโลกใบนี้ ผู้อ่อนแอย่อมตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ผู้อ่อนแอชีวิตของพวกเขาก็เหมือนแมลงชั้นต่ำ อ้ออ้อ
นางเป็นใครกัน แข็งแกร่งยิ่งนัก เจ้าสินะ ที่บังอาจทำร้ายท่านพี่ของข้า ไม่ไม่นะ ข้าเพียงแค่
เจ้าหยุดเถอะ มันไม่ใช่ความผิดของแม่นางผู้นั้นหรอกนะ แม่นาง เจ้าทำถูกแล้วละ ภายหลังเจ้าอย่าออกมากลางป่าคนเดียว เช่นนี้อีกแล้วกัน
ข้าขอบคุณที่ช่วยข้าไว้ ข้าไปละ ท่านพี่ ท่านเป็นยังไงบ้าง
<coughs>
ข้าขอดูหน่อยค่ะ เจ็บมากไหมคะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ข้อดีของข้าก็คือข้าเป็นคนอึดถึกอดทนเช่นนี้ละ ดูสิ ดูสิ พี่เหมือนคนบาดเจ็บตรงไหนกัน อ๊ะ อ๋อย
ท่านพี่ไม่เป็นไรนะคะ ข้ารู้ดีอยู่แล้วว่าท่านพี่ของข้าแข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้าอยู่แล้ว
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ ข้ารู้ตัวดี ว่าข้ามันก็แค่คนขยะไร้ค่าคนหนึ่ง
ซุนเอ๋อรู้ดีค่ะว่าวันหนึ่งท่านพี่ต้องกลับมาแข็งแกร่งดังเดิมค่ะ
สวินเหรอ อ่า ข้าว่าเราพูดเรื่องอื่นกันเถอะ
ท่านพี่คะ วันนี้เป็นวันทดสอบพลังลมปราณของตระกูลเซียวนะคะ อย่าบอกนะว่าท่านพี่ลืม
คือว่าพี่ พี่เห็นว่ามันไม่เห็นจะสำคัญตรงไหน ถึงพี่จะไปก็เป็นตัวตลกของคนอื่นให้หัวเราะเยาะอยู่ดี
หากท่านพี่ไม่ไป ข้าก็ไม่ไปค่ะ
ไม่ได้นะ ถ้าเจ้าไม่ไปแล้วก็ พี่คงโดนพวกผู้อาวุโสเหล่านั้น ว่าพี่เอาได้ ว่าชักชวนเจ้าไปในทางที่ผิดนะเซ โอเคโอเค พี่กลับไปพร้อมเจ้าก็ได้
เช่นนั้นพวกเราก็รีบกลับกันเถอะค่ะ
เฮ้ยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยพวกข้ามาแล้ว เอ๊ะไอ้เจ้าโง่นั่นบังอาจมาสายจัง ไอ้เวรเอ้ยบังอาจยิ่งนักกล้าจับมือแม่นางสวินเอ๋ออีกข้าระอิจฉามันจริงๆเลยว่ะ ช่างบังอาจยิ่งนักที่ทำให้แม่นางสวินเอ๋อเสื่อมเสียชื่อเสียงขนาดนี้
ขอโทษค่ะที่พวกเรามาสาย
รองผู้อาวุโสตระกูลเสี่ยวหน้าผู้อาวุโสตระกูลเสี่ยวเริ่มได้เลยข้ารอพวกเจ้านานแล้ว โอ้วิชาตัวเบาของนางช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักนางสวินเอ๋อนางช่างงดงามยิ่งนัก ปราณแห่งยุทธช่วงที่เก้าขั้นสูง โอ้พลังของแม่นางขึ้นถึงปราณขั้นที่เก้าแล้ว ช่างเป็นสมดังคำว่าแม่ยอดหญิงแห่งยุคจริงๆระดับพลังของนางสูงสุดในรุ่นแล้ว นางเลื่อนระดับเข้าสู่ปราณแห่งยุทธช่วงที่เก้า ในใช้เวลาแค่หกเดือนเท่านั้นช่างยอดเยี่ยมจริงๆหากเปรียบเทียบประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถือว่านางมีพัฒนาการเป็นลำดับที่สองเลยนั้นเนี่ยแม้อายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้น มุกตระกูลเสี่ยวเซียวจัน ลำดับที่หนึ่งที่เคยบันทึกเอาไว้ก็คงเป็นลูกชายของเจ้าสินะ แต่ตอนนั้นมันเมื่อตอนอายุสิบสอง ตอนนี้เขาได้สูญเสียพลังไปนานแล้ว นั่นสินะเสียดายจริงๆผู้เข้าทดสอบคนสุดท้ายเซียวเหยียน เจ้าทำให้ได้นะลูกพ่อ ผู้เข้าทดสอบเซียวเหยียน เซียวเหยียนหายไปไหนกันนั่นเนี่ย เอ๊ะข้ายังเห็นแวบๆเมื่อครู่เองนี่นะนั่นไงนั่นไงข้าเจอมันแล้วมันอยู่นั่นไง บันไดแป๊บ สุดยอดวิชาแห่งยุคจริงๆกระบวนท่าปีนบันไดว่ะ <laughs> บ้าเอ้ยสถานที่ทดสอบยังอยู่สูงซะอีก ไอ้พวกปัญญาอ่อนหยุดหัวเราะสักทีเถอะ ฮ่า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  ข้าว่าเสียวเหยียนไม่ต้องไปเป็นจอมยุทธหรอกออกไปเล่นตลกคงจะรวยกว่านี้อีก เจ้าเห็นด้วยไหมล่ะ ฮ่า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  ได้โปรด เกิดปาฏิหาริย์กับข้าด้วยเถอะ ขอร้องล่ะพระเจ้า ปราณแห่งยุทธช่วงที่สาม ประมุขเซียวตื่นสักทีเถอะ ยอมรับได้แล้วว่าเซียวเหยียนไม่มีค่าอันใดอีกต่อไป
ท่านพี่คะ
ท่านประมุขผู้อาวุโส มีรายงานมาแจ้งขอรับผู้อาวุโสเกอเย่และแม่นางหน้ารันแห่งสำนักม่านเมคามาที่นี่ขอรับสำนักม่านเมคาเหรอ เอ๊ะนั่นมันสำนักม่านเมคานี่ ที่เป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิเจียมาทำไมถึงมาที่นี่กัน ข้าแอบได้ยินมาว่า สำนักม่านเมคามารับเสี่ยวเหยียนไปเป็นประมุขคนถัดไปไม่ใช่หรือไงเอ๊ะอะไรนะ แกอยากหัวกุดหรือไงไปบอกว่า เสี่ยวเหยียนจะกลายเป็นประมุขคนถัดไปน่ะ นายหญิงเสด็จแล้ว ว้าวนั่นมันนายหญิงผู้ที่คาดว่าจะได้เป็นประมุขคนใหม่ของสำนักม่านเมคานี่ มุกพวกเขามาถึงแล้วครับ เตรียมการต้อนรับ มันยังไม่ถึงเวลาที่จะแต่งงานนี่นะเหตุใดสำนักม่านเมคาจึงมาที่นี่กัน ขอเชิญแขกสำนักม่านเมคามาทางนี้ได้เลยขอรับ พวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบผู้อาวุโสเกอเย่ โอ้นับเป็นเกียรติของข้าเช่นเดียวกัน น่ารันเย็นหลาน ฮัดชิว ผู้ใดกันบังอาจรบกวนเวลานอนของข้าน่ะ
<laughs> ข้าเองท่านพี่ มีข่าวดีจะมาบอก
ไม่มีข่าวใดที่จะทำให้พี่สนใจได้หรอก
อืม แต่แม่นางน่าหลันมาที่นี่นะคะ
น่าหลัน จากสำนักม่านเมคาน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ แต่แม่นางผู้นั้นเป็นคู่หมั้นของท่านพี่นั่นแหละ ข้าคิดว่านางคงมาเรื่องเดียวกับการแต่งงานของท่านพี่ค่ะ
พี่ว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอก นางคงไม่ได้มาคุยเรื่องแต่งงานกับคนอย่างพี่หรอก พวกเราเคยพบกันเมื่อสมัยตอนเด็กก็เท่านั้นละ หากนางแต่งงานกับพี่ นางก็คงไม่มีความสุขแน่นอน
แม่นางน่าหลันถูกคาดหวังว่าจะได้เป็นประมุขคนถัดไป สิ่งใดก็ตามที่จะทำให้ท่านพี่เซียวเหยียนมีความสุข สวินเอ๋อจะทำให้ได้ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งเป็นข้ารับใช้ของท่านพี่ ชวินเอ๋ออยากให้ท่านพี่กลับมาร่าเริงเฉกเช่นเหมือนก่อนค่ะ เห็นไหมท่านพี่ ข้าบอกแล้วว่านางงดงามมาก
อ้าว แม่นางช่างงดงามยิ่งนัก แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังสู้เจ้าไม่ได้หรอกสวินเอ๋อ
ท่านพี่พูดอะไร บ้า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 
แต่ทำไมเหตุการณ์จึงดูอึดอัดยิ่งนัก พวกเขากำลังคุยอะไรกันอยู่นะ นี่คือดาบ เงิน และยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดของพวกเรา และนี่ก็คือโอสถที่ท่านกูเหอ ผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของสำนักปรุง ปรุงขึ้นเองกับมือคิดว่าทุกท่านคงเคยได้ยินกิตติศักดิ์ของท่านผู้เฒ่ามาบ้างกระมัง จากผู้ทำจากท่านกูเหองั้นเหรอ ถ้าการที่กินเข้าไปจะช่วยให้เพิ่มพลังได้ถึงหนึ่งขั้นเลยทีเดียว สำนักม่านเมคาช่างทรงอิทธิพลยิ่งนัก ตระกูลของเราจะได้ประโยชน์จากการแต่งงานในครั้งนี้อย่างมากเลยทีเดียว ของขวัญที่ท่านนำมาช่างล้ำค่ายิ่งนัก ท่านต้องการสิ่งใดเป็นการตอบแทนจากพวกเรากันแน่ ข้าไม่คิดว่าสำนักม่านเมคาที่แข็งแกร่งที่สุดจะต้องการอะไรกับตระกูลเซียว ว่ามีบางสิ่งจากท่านประมุขให้มาถามแก่ท่าน มีท่านเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถให้คำตอบแก่เรื่องนี้ได้ ท่านเสียวจัน มันเกี่ยวกับหน้าหรันตอนนี้ นางกำลังจะกลายเป็นประมุขของพวกเรา ซึ่งนางจะมีชะตากรรมผูกมัดกับพวกเรา ดังนั้น ท่านประมุขของพวกเรา อยากจะเออ ถ้าเป็นไปได้
ท่านผู้อาวุโส หากมันพูดลำบากเช่นนั้น ข้าจะเป็นคนพูดเอง ท่านประมุขเซียว ได้โปรดยกโทษให้กับการเสียมารยาทของข้าด้วยเถอะ พวกเราเดินทางมาที่นี่มีวัตถุประสงค์เดียว ก็คือข้าต้องการที่จะยกเลิกการแต่งงานที่จะเกิดขึ้นซะ